คุณอาจจะจำภาพนี้กันได้จากในตำราเรียน ลายเสื้อ โฆษณาโซดา และในทุกๆสิ่งประมาณนี้ แต่ถ้าจะให้ผมบอกคุณว่า ถ้าเราจะพูดกันอย่างตรงไปตรงมาด้วยกับหลักฐานที่เรามีอยู่ ภาพนี้มันควรจะออกมาเป็นแบบนี้ ให้ผมอธิบายให้คุณฟังนะ ในฝั่งซ้ายมือคือสิ่งที่เราเชื่อกันว่าเป็นลิงไร้หางตัวแรก ที่รู้จักกันในชื่อโพรคันเซลและทางขวาคือมนุษย์ที่เรียกกันว่าโฮโมเซเปียน แต่อะไรคือหลักฐานทางวิทยาศาสตร์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในภาพนี้ล่ะ สปีชีส์ที่อยู่ระหว่างการเปลี่ยนผ่านอยู่ไหน เรามาหาคำตอบกัน เรามาเริ่มกันที่ Homo neanderthalensis คุณอาจจะรู้จักในชื่อมนุษย์นีแอนเดอร์ทัล การค้นพบล่าสุดได้แสดงให้เห็นว่ามนุษย์นีแอนเดอร์ทัลทำและสวมเครื่องประดับ เล่นเครื่องดนตรี ใช้เครื่องมือเครื่องใช้ และมีการแต่งหน้า เราพบว่าสมองของพวกเขาเท่ากันหรือใหญ่กว่าคนทั่วไปในปัจจุบันเล็กน้อย กล่าวอีกนัยหนึ่ง มนุษย์นีแอนเดอร์ทัลเป็นเพียงมนุษย์ คนหนึ่งเท่านั้น แล้วจะว่ายังไงกับ Homo erectus ล่ะ การค้นพบล่าสุดแสดงให้เห็นว่า Homo erectus ทำเครื่องมือ มีส่วนร่วมในงานศิลปะ พูดภาษาที่ชันฉลาด และทำเรือแล่น กล่าวอีกนัยหนึ่ง Homo erectus ก็เป็นแค่มนุษย์คนหนึ่งเท่านั้นเอง ตอนนี้เราจะกลับมาที่ Homo habilis ในอีกสักครู่ แต่ก่อนอื่นให้ผมแสดงบางอย่างให้คุณดู คุณเคยได้ยินเรื่องลูซี่ไหมเป็น ape ที่มีชื่อเสียงที่สุด ที่มีให้ได้เห็นกันในพิพิธภัณฑ์ของเรา คือ Australopithecus afarensis สปีชีส์ต้นๆที่เคยได้พบกันเลย แต่ถ้าว่าหลักฐานเผยอะไรให้เราได้เห็นบ้างล่ะ มันมีกะโหลกศีรษะที่ลาดเอียงคล้ายวานร ไม่เหมือนกะโหลกศีรษะมนุษย์ มีนิ้วที่โค้งมน ไม่เหมือนนิ้วของมนุษย์เลย นิ้วเท้าที่โค้งมน ไม่เหมือนนิ้วเท้ามนุษย์เลยโดยสิ้นเชิง มีข้อมือที่มีความสามารถในการเคลื่อนไหวแบบเดินด้วยข้อนิ้ว และโครงสร้างเข่าที่เหมาะสมกับการใช้ชีวิตบนต้นไม้ได้ ดังนั้นลูซี่และพวกพ้องของมันก็เหวี่ยงต้นไม้ ซึ่งเหมือนกับ ape ในปัจจุบันเลย ดังนั้นลูซี่เป็น ape ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว อย่างที่เราเพิ่งได้เห็นไปโฮโมเซเปียน มนุษย์นีแอนเดอร์ทัล และโฮโมอิเร็กตัส เป็นมนุษย์ทั้งหมด ออสตราโลพิทิคัสอฟาเรนซิส และโปรแคนเซลเป็น ape ทั้งคู่ พิจารณาความแพร่หลายของไอคอนของวิวัฒนาการ เราอยากเห็นหลักฐานที่ชัดเจน เกี่ยวกับโฮโมฮาบิลิส ซึ่งเป็นจุดสำคัญของการเปลี่ยนผ่าน ระหว่าง ape ที่เดินก้มตัว กับมนุษย์ที่ยืนตัวตรง จุดเปลี่ยนระหว่างสัญชาตญาณพื้นฐาน กับความคิดอันชาญฉลาด จุดเปลี่ยนระหว่างเสียงแบบสัตว์กับคำพูดที่ชาญฉลาด ปัญหาเดียวก็คือ จากคำพูดของเอียนแทตเตอร์ซอล โฮโมฮาบิลิสคือ taxon ตะกร้าขยะ มากกว่าจะเป็นผู้ที่ได้รับอย่างเหมาะสมสำหรับการแบ่งประเภทของฟอสซิลโฮมินิน นักวิทยาศาสตร์คนอื่นๆเรียกมันว่าถุงขยะ เพราะกระดูกที่เรามีอยู่ล้วนเป็นกระดูกมนุษย์ที่ปะปนกับกระดูกของ ape กล่าวอีกนัยหนึ่งโฮโมฮาบิลิสไม่เคยมีอยู่จริง ผมคิดว่าศาสตราจารย์ด้านวิวัฒนาการเบอร์นาร์ดวูดสรุปเรื่องนี้ได้ดี ความก้าวหน้าของเราจาก ape สู่มนุษย์ ดูราบรื่น และเป็นระเบียบเรียบร้อยมาก มันเป็นภาพที่ชวนหลงใหล ที่แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญก็ไม่อยากจะปล่อยมันไป แต่มันเป็นภาพลวงตา เนื่องจากขาดหลักฐานและข้อตกลงเกี่ยวกับรูปแบบการเปลี่ยนผ่านของเอฟมาสู่มนุษย์ทำไมสิ่งนี้ถึงไม่เกิดขึ้น หรือสิ่งนี้ และเป็นคำอธิบายที่ดีกว่า ว่ามนุษย์กับเอฟอยู่ร่วมกันเสมอ และขยายพันธุ์ตามชนิดของตัวเอง